สวัสดีครับกับรายการ GRO Minecraft ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ mod ครับ mod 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 อันนี้ครับ มันมี Furniture กับ mod ไดโนเสาร์ครับ อ่ารอเราแบบนึงนะครับ โอเคมาแล้ว โอ้ยแหลกชิบหายเลยขออภัยครับที่แหลกนะครับ โอ้โห นี่นี่นี่เป็นเล่มใหม่เลยนะ นี่ครับ mod mod นี่คือสิ่งของ mod Furniture ใช้ได้จริง นี่หน้า creeper Furniture Furniture ต่อไป ครับ นี่ก็ของของ mod ไดโนเสาร์ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ น้องมาเล่นอยู่ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีลงนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นก็เล่นไปเลย ครับเราจะมาสอนวิธีลงกัน ในคลิปหน้าวิธีลง คุณไม่ต้องไปโหลดอะไรเพิ่มเลยนะครับ โอเค